Hobby Bear สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่นคุณเล่น หรือใครๆก็เล่น วันนี้นะครับผมจะมารีวิวของเล่นตัวหนึ่งอ่าไปดูรีวิวของญี่ปุ่นมาแล้วเออมันน่าสนใจมันน่าเล่นดีนะ นั่นก็คือ แทนแทนแทนอ่ากล่องเดียวไม่พอสองกล่องกันไปเลยอ่า DX Shinkalion E ไฟว์ Hayabusa Zailiner E สอง สาม ห้า Yamanote ครับมา เขย่ากล่องไม่ได้เนาะอ่าเอาลงก่อนบังหน้านี่อ่าเราดู อี ไฟว์ Hayabusa ก่อนนะ นี่เจ้านี่ก็คือ ขบวนการ Shinkalion นั่นเองอ่าหุ่นรถไฟนะครับ แต่งานนี้ไม่ได้เป็นงานประกอบนะ มันเป็นงาน DX งานสำเร็จนั่นเอง เออ ต้องบอกเลยว่านี่ให้ดูหลังกล่องนี่ งาน DX ของภาค Z เนี่ยที่ผมบอกว่าน่าสนใจก็เพราะว่ามันมีจุดขยับค่อนข้างเยอะครับ อ่า เน้นจุดขยับไม่เหมือนกับภาคแรกนะ ภาคแรกนี่เป็นหุ่นแปลงร่างแบบ ง่อยๆอ่ะ เออ เน้นแปลงร่างจากหุ่นเป็นรถไฟอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้แปลงร่างจาก หุ่นเป็นรถไฟ อ่า และแถมมีจุดขยับดีด้วยครับ อ่า นี่เห็นไหมเอ่ย นี่ดูด้านหน้านี่ เอออันนี้ก็คือจุดข้อต่อนะครับที่สามารถถอดได้นะ อ่า ที่สำคัญภาคนี้เขามีลูกเล่นคือมี Zailiner ก็คือพวกหัวขบวนที่เป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นอาวุธนะฮะ นี่อันนี้เป็น Yamanote นะครับ นี่ก็จะเป็นแขนทั้งสองข้างนะ อ่า แขนทั้งสองข้างของตัวหุ่น อ่า อี ไฟว์ Hayabusa นะครับ จริงๆก็คือมันไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องเอาไปใช้กับ อี ไฟว์ Hayabusa ก็ได้นะ เอาไปใช้กับหุ่นตัวอื่นก็ได้ ที่สำคัญ อของเล่นเซตนี้ไม่ตายตัวว่าคุณจะต้องแปลงร่างตามแบบการ์ตูนหรือว่าตามแบบคู่มือ คุณสามารถจินตนาการ combine ได้เลยว่า เฮ้ยเอาแขนตัวนี้มาใส่ตัวนั้น เอาขาตัวนั้นมาใส่ตัวนี้คือ mix ได้เลยเป็นหุ่นของคุณเองได้นะครับ ลูกเล่นที่สำคัญ หลักๆเลยของ Shinkalion ก็คือแปลงร่างเป็นรถไฟนะฮะอ่าค่อนข้างที่จะสมจริงเลยล่ะ นี่เห็นไหม อ่านี่อ่าข้างนี้นี่อ่า ค่อนข้างสวยนะครับ ค่อนข้างสวยนะนี่แล้วก็อันนี้เป็นหัวของขบวน Yamanote นะครับ ถ้าใครไปญี่ปุ่นเนี่ยคงอาจจะคุ้นชื่ออยู่หรอกนะครับอ่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูเจ้า อี ไฟว์ Hayabusa แล้วก็เจ้า Yamanote กันเลยดีกว่านะครับ ว่างานข้างในเขาจะเป็นยังไง เออ ขอบอกว่าผมก็ยังไม่เคยแกะเหมือนกันนะอ่ะเป็น DX Shinkalion ชุดแรกที่ผมได้เล่นนะครับ เอาเป็นว่าไม่เสียเวลาเยอะแล้วไปเราไปเปิดกล่องกันเลยครับ อ่ะมาเรามาเปิดกล่องเจ้า อี ไฟว์ Hayabusa กับ Yamanote กันเลยดีกว่านะครับเริ่มกันที่ อี ไฟว์ Hayabusa นะครับอ้อต้องขอบอกนะคือยังไม่เห็นมีขายในประเทศไทยนะครับเจ้าตัวนี้อ่ารายนี้ผมสั่งมาจากญี่ปุ่นนะครับอ่าให้ร้านที่ญี่ปุ่นส่งมาให้นะครับราคาก็จะแรงนิดนึงนะครับอ่าหมดแล้วนี่ เปิดมาเราจะเจออะไรบ้างอย่างแรกเลยคือถุงคู่มือนะครับอ่าแล้วก็มีแปะสติกเกอร์เล็กน้อยนะครับนี่แล้วก็วิธีการประกอบร่างอ่าของเขามีอะไรบ้างนี่อย่างนี้นะฮะอ่า นี่ทั้งหมดทั้งมวลของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะนี่เห็นไหม อ่าเป็นแบบสำเร็จมาเลยนะครับอ่า เวลามันแกะเดี๋ยวนะผมขออนุญาตเบิกอาวุธก่อนนะครับ ตึงนี่ อ่านี่ยกตัวอย่างนะอันนี้ส่วนแขนนะฮะนี่ส่วนแขนนะ นี่อ๋อมันกลาง หุบได้หมุนได้นะเออลูกเล่นในการแปลงร่างลูกเล่นในการขยับเนี่ยดีเลยเนี่ยล็อกแปะ แน่นปึ๊กเลยนะครับนี่อ่า มา ส่วนหัว อึ๊บ อืม เขาล็อกค่อนข้างเยอะนะครับหนาแน่นเลยอ่ะนี่อันนี้คือส่วนหัวนะครับอ่า แล้วแปลงร่างเนี่ยเราก็กดลงไป แล้วก็ดัน ชึกชึกอ่ะอึ๊บอ่ะนี่ อันนี้ก็เป็นหัวรถไฟแล้วนะครับอ่าเน้นความสมจริงนะสวยอยู่นะพอเวลาแปลงร่างเราก็เปิดยังไงแล้วล่ะ เอ๊ะอ่านี่งัดตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็หุ่นก็จะเงยหน้าขึ้นมานะครับนี่อย่างนี้ อ่าเสร็จแล้วเราก็งัดตัวลงออกมา นี่แบบนี้นะฮะอ่า เออครั้งแรกนะที่ผมได้จับได้เล่นก็รู้สึกโอเคนะรู้สึกว้าวกับมันเหมือนกันนะนี่ มาดูช่วงตัวครับ อึ๊บผมอาจจะไม่ได้แกะให้ดูทุกส่วนนะครับให้ดูเป็นบางจุดก่อนนะนี่อ่าดูช่วงตัว นี่อันนี้ก็เป็นช่วงเอวลงมานะครับนี่จุดขยับนี่ดีนะกึกกักกึกกักกึกกักเลยนี่ขางอได้นะฮะอ่า ผมว่าโอเคนะครับกับงาน Shinkalion Z เซตนี้นะจุดขยับใช้ได้ ใช้ได้ดีเยี่ยมเลยล่ะครับอ่าอ่ามาเก็บลงรูก่อนอ่ามาดูขา อึ๊บ นี่อันนี้เป็นเท้านะฮะอ่า อ๋อนี่ก็พับออกมาอย่างนี้อ่า นี่ เสร็จแล้วแล้วก็กึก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 อย่างนี้นะฮะนี่อันนี้เป็นเท้านะฮะแล้วเราก็เสียบกับ ตัวขาตัวนี้นะลงไปอย่างนี้ตึงอ่า เห็นไหม ลูกเล่นง่ายง่ายนะฮะไม่ยุ่งยากอะไรนะพอเวลาถอดก็ดึงขึ้นอึ๊บอ่าเสร็จแล้วเออ ไม่ยุ่งยากครับไม่ยุ่งยากเวลาแปลงเป็นรถไฟก็พับพับพับ กึบกึบกึบอ่ะเนี่ยเสร็จแล้วเออไม่ยุ่งยากครับลูกเล่นง่ายๆนะจุดขยับดีสวยเลยล่ะครับ แล้วก็อีกอันนึงให้ดูอาวุธก่อนนี่อันนี้เป็นดาบนะครับ อ่า ดาบเขาให้มาคู่หนึ่งนะของอ่าเจ้า อี ไฟว์ Hayabusa นะครับอ่า ทั้งหมดทั้งมวลของ อี ไฟว์ Hayabusa ก็มีประมาณนี้นะครับอ่ามาเรามาดู Yamanote บ้าง อูอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย เก็บแป๊บหนึ่งนะ อึบอึบอึบอ่ะมาดู Yamanote บ้าง ชึบชึบ ชึบอ่า อึบ อึบอ่า นี่ อ่าทานทานทาน เปิดมาก็จะเจอคล้ายๆของ อี ไฟว์ Hayabusa นะครับ ก็จะเจอถุงคู่มือแล้วก็สติกเกอร์นะฮะ เราจะมีต้องแปะสติกเกอร์บ้างเล็กน้อยนะครับ อ่า นี่ อันนี้ก็คือของ Yamanote นะครับ อ่า มันจะแปลงเป็นแขนทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ แปลงส่วนนี้มันจะแปลงเป็นโล่นะครับ แล้วก็มีดาบให้นะอีกอันหนึ่งนะครับ สามารถเล่นรวมกันกับหุ่นตัวอื่นได้ด้วยนะฮะ อ่า เขาบอกว่างาน Shinkalion ลงสีมาให้อย่างดีเลยนะ สีสวยเลยนะ นี่ ถ้าใครไม่ชอบโหมดหุ่นยนต์แปลงร่างเป็นโหมดรถไฟก็สวยนะครับ เออ อันนี้ยังไม่แกะให้ดูนะฮะ อ่า นี่แบบนี้นะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปประกอบ Shinkalion แล้วก็ Yamanote Shinkalion ว่ะ ประกอบ อี ไฟว์ Hayabusa แล้วก็ Yamanote ไลน์เนี่ยให้เป็นตัวให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าประกอบเสร็จแล้วเขาจะเป็นยังไงไป ไปประกอบกันเลยครับ ตัดตะดัดตะแดนแล้วเราก็ต่อเจ้า อี ไฟว์ Hayabusa เสร็จแล้วนะครับ นี่อ่า เฮ้ยงานดีนะ สวยนะใช้ได้นะ เออ นี่จุดขยับดีเลยครับ นี่ขยับได้เยอะมาก เออ สมัยก่อนมันขยับได้แบบงอกๆแงกๆนะ นี่ดูขาขยับได้ขนาดนี้เลยดูอ่าโพสท่าเล่นได้ค่อนข้างเยอะเลยครับ เท่เลย นี่จุดขยับดีครับ หมุนตัวได้นะ หัวหมุนได้นะฮะ นี่อ่าใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้สำหรับเจ้า อี ไฟว์ Hayabusa ก็ประมาณนี้นะครับอ่าที่เขาให้มาของ อี ไฟว์ Hayabusa ก็จะเป็นโบกี้นะฮะ โบกี้อันนี้เอาไว้เก็บอาวุธนะครับอ่าเดี๋ยวนะ ผมเวลาแกะต้องแกะอึ๊บนี่อย่างนี้นะฮะ แล้วก็เอาอาวุธของ อ่า Hayabusa ออกมาอย่างนี้ แล้วเราก็เอามาเก็บที่ตัว ของตัวโบกี้นี้นะครับอ่าแล้วก็ใส่กลับเข้าไป อย่างนี้ครับอ่า ตัวโบกี้มีลูกล้อนะครับ สามารถถ่ายได้เห็นป่ะถ่ายบึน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 ได้นะฮะ นอกจากนี้เขาก็จะมีตัวลูกล้อมาให้อีกนะครับ นี่ อันนี้เอาไว้ใช้กับตัว Hayabusa ตอนแปลงร่างเป็นรถไฟนะครับ อ่า มันจะสามารถไถได้เหมือนตัวโบกี้นี้นั่นเอง นี่เอามาเล่นอย่างนี้ได้นะ ปูนปูนฉึกฉักฉึกฉัก <laughs> เด็กๆคงชอบนะครับ ขอบอกเลยว่าลายชินคาเลออนเนี่ยที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเด็กๆชอบมากนะครับ ด้วยความที่เขาผูกพันกับรถไฟนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือลูกเล่นแปลงร่างได้อ่าแล้วก็จุดขยับดีและที่สำคัญคือเนี่ยไถไปไถมาได้ด้วยต่างหากนะครับ มาในส่วนของ Yamanote นะครับ นี่เดี๋ยวตอนถ่ายรูปผมจะแปลงเป็นหัวรถไฟให้ดูนะ อันนี้เป็น part ของอาวุธนะครับ นี่ Yamanote นะ ดูแขนข้างนี้ก่อนนี่ จุดขยับเหมือนกันครับ เหมือนของชินคาเลออนเอ้ยเหมือนของอ่า อี ไฟ Hayabusa เลยนะครับ นี่กึบล็อกก่อนอ่านี่ แล้วอันนี้เป็นโล่นะครับอ่าจุดขยับดีครับ แน่นปึกเลย สีสันสวยครับ นี่อ่าให้ดูก่อนแขนข้างนี้นะ นี่ แล้วก็อีกข้างหนึ่งอ่าเหมือนกันครับ จุดขยับดีข้างนี้จะเป็นดาบนะครับ นี่เห็นปะอ่าเป็นดาบยาวนะครับ นี่ สวยนะครับ สามารถเอาไปเล่นกับชินคาเลออนตัวอื่นก็ได้นะ ไม่ต้องเป็นจำเป็นที่จะต้องเป็นเอ่อ Hayabusa อี ไฟ Hayabusa ก็ได้นะครับ เป็นโนซาเมะเป็นตัวไหนก็ได้นะฮะอ่าแล้วก็อีกอันนึงที่เขาให้มาก็คือลูกล้อนะครับ เหมือนกับของเอ่อ อี ไฟ ก็คือเวลาแปลงเป็น Yamanote ไลน์แล้วใช้ลูกล้อตัวนี้นะครับ จะสามารถไถไปไถมาได้นะฮะอ่ะทั้งหมดทั้งมวลของเจ้า อี ไฟ Hayabusa แล้วก็ Yamanote อ่านี่ ลายอาวุธนะครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่า เดี๋ยวผมไปจับ อี ไฟ Hayabusa แล้วก็ Yamanote ถ่ายรูปแล้วมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงจะขึ้นกล้องไหมปะไปดูกันเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับ กับงาน DX Shinkalion E ไฟ Hayabusa Zailiner Yamanote ชุดนี้อ่าสำหรับผมยกโป้ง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 ให้เลย โอ้ชอบดีไซน์ของตัวหุ่นนะครับ แล้วก็ลูกเล่นจุดขยับการแปลงร่างอย่างนี้ดีทุกอย่างเลยครับ เจ้าชินคาริออนเนี่ยจริงๆเขาทำออกมาเพื่อที่จะให้เด็กเล็กๆเนี่ยเล่นได้นะครับ แต่ขอบอกเลยว่ารูปทรงเนี่ยเด็กหนวดก็ชอบครับ เออ รูปทรงอย่างนี้ จุดขยับอย่างนี้ เท่อย่างนี้เด็กหนวดก็ชอบครับ หลงครับใช้ได้เลยฮะ เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับเจ้าชินคาริออน Z เซตนี้นะครับ ยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะครับ วันนี้ Hobby Bear ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่ก่อนจากกันฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆ หรือพาไปไลฟ์ที่ไหนจะได้เด้งให้ดูก่อนใครนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกดูแลสุขภาพกันวนไปนะครับ สวมแมสก่อนออกจากบ้านล้างมือบ่อยๆ กินร้อนช้อนเราเองกินน้ำกันเยอะๆ ดูแลสุขภาพกันวนไปนะครับ ด้วยความห่วงใยจาก Hobby Bear ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าดูซิผมจะเอาตัวอะไรมารีวิวให้ดูกัน อ่า ไปละ บ๊ายบาย Hobby Bear